ครั้งนั้นแล พวกเทวดาได้มีความคิดดังนี้ว่า พวกอสูรกำลังไล่ตามมา ทางที่ดี เราควรรบกับพวกอสูรเป็นครั้งที่สอง พวกเทวดาได้รบกับพวกอสูรเป็นครั้งที่สองแล้ว แม้ครั้งที่สองพวกอสูรก็ชนะอีก พวกเทวดาแพ้ และพวกเทวดาที่แพ้ได้พากันหลบหนี มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือ พวกอสูรก็ได้ไล่ตามไป ภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแล พวกเทวดาได้มีความคิดดังนี้ว่า พวกอสูรกำลังไล่ตามมา ทางที่ดีเราควรรบกับพวกอสูรเป็นครั้งที่สาม พวกเทวดาได้รบกับอสูรเป็นครั้งที่สาม แม้ครั้งที่สาม พวกอสูรก็ชนะอีก